สวัสดีครับนิคกี้พิมพ์อีกรอบหนึ่งนะฮะพอดี วันนี้นะฮะก็โอ้มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ว่าจะไปปั่นจักรยานไปฟิตเนสนะฮะ พอดีกำลังนั่งพักอยู่เสร็จปุ๊บมี น้องในกลุ่มเก้านิ้วเนี่ยส่งคลิป คลิปเขาเรียกว่าน้องซิดน้องซิดนะฮะออกมา ออกมาแก้ตัวแล้วพอดีว่ามันเป็นข่าว ทางยูไลฟ์เป็นคลิป มีคนดูจำนวนหนึ่ง บอกว่าไม่รู้ว่าเออ เล่นหนัง อา นะฮะคิดว่าเป็นหนังมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่อยากจะแก้ตัวนะขี้เกียจพูดอะไรมากเลยด้วยเพราะว่า น้องนี่ก็จริงๆเลยโชว์โง่ตลอดเลย เออ ไม่เคยนะฮะพูดว่าเป็นหนังมอเตอร์ไซค์แค่บอกว่าชื่อเรื่องว่านักบิดราคะกลางวันนอนกลางคืนซอยชื่อก็บอกนะฮะว่ากลางวันนอนกลางคืนซอยนะฮะคิดเอาเองแล้วกันดังนั้นผมไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่น้องเขาจะมาทำคลิปเนี่ยเขาพยายามโทรหาผมเยอะมากนะฮะแล้วก็ผมไม่รับนะฮะผมรับทีนึงก็บอกเขาไปว่าน้องทำตัวอย่างนี้ไม่น่ารักผมก็เลยขี้เกียจคุยแล้วอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ เอ่อน้องเขาส่ง message มานะฮะ ส่ง message มาขอโทษขอโพยนะฮะขอให้ผมลบลบเขาเรียกว่าลบไอ้ที่ผมโชว์อะว่าน้องเขาพูดอะไรกับผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครๆได้เห็นไอ้ไลน์ที่น้องเขาเขียนขอโทษมาเนี่ย โอ้โหเป็นมึงมึงก็ไม่ลบไอสัตว์ขอโทษอย่างนั้นนึกออกป่ะกวนส้นตีนมากประมาณว่าแบบ นะลบเฟซเถอะนะขอโทษโอเคจบๆนะพูดอย่างนี้กับผมโอ้ ผมยิ่งขึ้นเลยดิผมก็ไม่ลบป่ะดิเออกวนส้นตีนเนาะ ทำผิดแล้วยังมา จะให้คนอื่นเขา กินขี้ตัวเองทั้งนั้นที่ตัวเองก็ไปก่อเรื่องเองทั้งหมด โอ้และผมนะฮะเคยบอกไปหลายทีแล้วผมเป็นคนทำอะไรเนี่ยมีหลักฐานเนี่ยเนี่ยล่าสุดที่น้องเขาไลน์มันผมว่าครอบเก็บไว้อีกนะฮะแต่ผมขี้เกียจเอาออกมาเพราะว่า เขาทำมาส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมขี้เกียจเอาออกมาเพราะผมไม่อยากแบบ ทำลายน้องอ่ะแล้วก็ไม่อยากให้น้องเขาโชว์โง่อีกรอบหนึ่งสงสารเขาเดี๋ยวกลัวเขาจะไม่มีที่ยืน อีกอย่างหนึ่งนะฮะไอ้พวกที่มันเข้าไปคอมเมนต์แบบโอ้ยแบบแบบไม่รู้อีโนอีเนมาว่าผมจริงๆผมไม่ได้มายนะเรื่องการว่าผมเฉยๆผมทำอาชีพนี้มานานแล้วแต่ผมรู้สึกว่าพวกมึงแม่ง idiot ว่ะเพราะว่า มึงยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะพอมึงเห็นหีนิดนึงปุ๊บมีกลิ่นหีเข้าจมูกหน่อยมึงก็ฟุ้งละฟุ้งแล้วแบบโอ้ยเชียร์เขาด่ากูซะอย่างนั้นตอนนี้ยังไม่รู้ข้อมูลเลยพวกมึงเป็นหนึ่งในประเภทที่เขาเรียกว่า เสพข่าวจังไรนี่เป็นคำใหม่นะเสพข่าวจังไรคือเสพข่าวแต่ไม่มีความรู้ก็เลยทำตัวจังไร แล้วก็ทำให้ ตัวเองดูโง่นะฮะเขาเรียกว่าพวกเสพข่าวจังไรดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่ากลับตัวกลับใจสมัยนะฮะคนที่เขาเสพข่าวนี่ต้องวิเคราะห์ข่าวต้องอ่านก่อนต้องเข้ามาเช็คข้อมูลก่อนก่อนที่จะด่าใครให้ชัดเจนเนี่ยนะแล้วไอ้ไลน์น้องอะไรเนี้ยพี่ก็เก็บไว้หมดนะอย่าให้พี่เอาออกมาให้คนเห็นอีกรอบนึงเลยแล้วน้องก็โชว์โง่อีกทีนึงนะฮะโอ้ฝากด้วยนะครับตอนนี้เราก็ดำเนินการทำ YouTube นะฮะเราสมัคร YouTube กับต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะมาโพสต์เอ่อเขาเรียกว่า YouTube อันใหม่ที่เป็นเก้านิ้ว Channel เนี่ยของคนไทยเนี่ยให้พวกเราได้ติดตามกันเข้าไป subscribe นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีนะฮะแล้ว แปลว่าหนังเราอะใกล้กันถ่ายกันแล้วดิ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผู้หญิงนางเอกตอนนี้มีลืมเลยนะฮะเป็นกองทัพเลยพูดง่ายๆเวลาเดินนี่ต้องเอาในเอาในร้อยมาตั้งแถวอะ <laughs> ลืมเลยฮะส่วนคนที่หนึ่งน้องอ้อมแอมนะฮะก็ขอถอนตัวแล้วนะฮะเนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยคุยกับผมแต่ว่าอันนี้น้องเขาน่ารักเพราะว่าเราคุยกันยังอยู่ในขั้นที่แบบโอเคนะพี่นิกสามารถโชว์รูปได้แต่ว่ายังไม่ต้องเอาเออยังยังไม่ขอสรุปนะเพราะว่าเราจะมาคุยรายละเอียดกันก่อนพอมีข่าวเรื่องน้องซิดเนี่ยปุ๊บน้องเขาก็มีปัญหากับที่บ้านนิดหน่อยก็เลยบอกไม่เป็นไรครับน้องอ้อมแอมก็ถือว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักคนคนนี้ดีคนดีนะฮะส่วนอีกคนนึงก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่โง่นะฮะก็ยังไงก็โอเคเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับแล้วก็ฝากนะครับเอ่อกดเขาเรียกว่าเอ่อ อะไรนะไทม์ไลน์ไอตัวเก้านิ้ว AV ด้วยนะครับผมสนับสนุนกันละกันนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ ไม่เสพข่าวจังไรนะครับขอบคุณนะครับที่คุณเนี่ยใช้ความรู้ของปริญญาคุณให้เป็นประโยชน์นะครับผมดีใจด้วยนะฮะเพราะว่าผมก็ เขาเรียกว่า ให้ความจริงนะให้ข้อมูลอย่างเงี้ยนะฮะส่วนใครจะมองว่าผมเลวก็มองต่อไปครับ ไปปั่นจักรยานดีกว่าจุ๊บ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 